สวัสดีครับ ที่นี่ก็การรีวิวนิชั่นข้างฟ้าเคียงเธอสรุปรักชง EP 13 กับนิชั่นข้างฟ้าเคียงเธอกันก่อนนะครับกำลังเข้มข้น EP 12 ใกล้เมื่อกี้ อย่างไรว่าจะไม่รู้อย่างไรจะแค่ไหนกำลังเข้มข้นอยู่นะว่าอย่างไรไปฟังตัวอย่างครับ มาแล้ว ดูมันดี
เราไม่อยากเสียเขาไปอีก
ส่งประวัติโค้ชโจให้ผมทีนะ GPS ประเทศเราแม่ง ใครๆก็ต้องการนำหน้า
มาแล้ว เพราะว่าข้างฟ้าแกนเธอเมื่อกี้ EP 4 เสียงพูดกี้สิพูดนิว พูดผิดเลย ภาษาอังกฤษเซอร์บารีนเทพกุลบุญวันคล้ายวันเกิดเมื่อกี้ วันนี้เลย โอ้โหเพราะว่าเนี่ยเกิดสัปดาห์เนี่ยเป็นวันเกิดครบรอบ34 ปีแล้วก็แฟนคลับ มาแรงข้างฟ้าเคียง มาสรุปกันต่อ EP 13 กันแล้วนะครับ
หนักเลยนะ
โอ้โห คุณก็มาแรงก็คุณซีโอโนเนียวก็
ไหวไหม
มาแรงอันดับหนึ่งนะครับ ก็โอ้โห โนนิววันเกิดโนนิววันนี้ไม่เกิดกับไปยังนะครับแล้วก็ EP หน้าตอนจบ EP 14 อย่างไรก็เข้มข้นได้ครั้งหนึ่ง ก็นะครับ บททดสอบช่องนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ช่องแรกก็คือ NBT
นะที่เขาเป็นสมาชิกถาวรของ
ช่อง 3 ก็คือไทย PBS ดูได้ ช่องที่ 4 ใน ATV ก็ดูเมื่อวาน เมื่อคืนเนี่ย
เมตรเป็นอาหารทะเลที่นิยมนำมาปรุง
ช่อง 5บูบแรน ที่ป7ดูได้นึกถึงดูบ่อย
มีข้อเข่าเสื่อมเล็ก
ช่องเดี๋ยวก็นี่โทรทัศน์สปอร์ถึง
กับเราก่อน4
อุทธรณ์กำลังดำเนินอยู่
ดูบ่อยเมื่อกี้มีสักหมายหนึ่งเมื่อกี้ TNN ช่อง 16 ก็ดูได้
ได้ดี นะคะ
ช่อง KN เนี่ยก็ถึงดูบ่อยดูได้
บาทนะคะ คุณวันนี้คุณจ่ายเพียง
ช่อง 22 เจชั่นก็ดูได้
อาหารอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อย่างเป็นระบบนะครับ
ช่องสาวพอยช่องไอเดอะวอซองร้องข้างกันแพน
นะพร้อมที่จะเริ่มกับภารกิจแรกของเราครับที่ชื่อว่า
เคนออฟ
ภารกิจสมรภูมิตู้คีบ
ด้วย ช่อง True for You ดูได้แล้วก็ช่อง JN 25ก็ถึงดูซันเกิลอยู่
เออ เล่าให้มึงฟังก็ได้
ช่อง 27ก็ถึงดูบ่อยดูข่าวช่อง 8ดูอยู่ ช่อง ดีโอเค
เปอร์เซ็นต์ไตทำไงเล่า
ช่อง 28ดูการ์ตูนดูได้ ช่อง 29 นะครับนึกถึงดูบอยดูไอ้ได้ไลอันดูได้
ลองดูขาท่านหน่อยดิดูสิแย่
ช่อง 9 เอคอร์ด SD ครับนึกถึงดูบ่อยนะครับ ลืมไปช่องโมโนเนี่ยว่าคอมแคนเนี่ยโฟเรสจัง
ไง
ดูช่องโมโนไหมก็ดูทีทีลงก็ดูได้
ยูเด่น
ช่องสังสิทธิ์นะครับดูได้และช่อง
ถ้ามีเรื่องจะขอ
31นึกถึงดูบ่อยเมื่อกี้ข้างฟ้า EP 13อยู่เมื่อกี้ดูได้รังกับนีโนหนุ่งนูสีนูยูดูได้ ช่อง 32น่ะดูได้นะครับ
ก่อนถ้าคุณโทรเข้ามาตอน
ช่อง 3ดู รายการไทยครัวนะครับ
เป้าหมายทางทหารนะครับบริเวณปราสาทตาเมือนธมนะครับ
ช่อง 3ช่อง 3จะเป็นช่อง
เป็นจุดที่ทางทหารกัมพูชาได้ตั้งปืนใหญ่และกำลังพลยิงข้ามมาที่ฝั่งไทยโดยไร้ทิศทาง
ไอ้ธงกระแสกับที่วันเหตุการณ์เรื่องเด็กเด่นนี้นะครับ ดูได้
ผลการปฏิ
ช่อง 34อเมริยนะครับอเมรินทีวีดูได้นะครับ
เปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
แต่ดังไปว่าช่อง 34 นะครับช่อง 34 เป็นอเมรินทีวีดูได้
ฉันก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่าคุณเคยเจอผู้หญิงมาเยอะแค่ไหน
ช่อง
น้องที่แบบ
35 ช่อง 7 ได้ถึงดูได้
เจ้าหญิง
คือดูนางฟ้าหน้าด้วยช่องสายอยู่ตรงนี้
เจ้าหญิงเดี๋ยวน้องมารอดู
ช่อง 36 ก็ถึงดูบอยดูซูริก้าอยู่นะครับ
แต่ว่าเสียบโดนบอลนะครับโรบิน แต่ว่าเข้าจากด้านหลังนะครับ
ดูกันต่อนะครับ
ดูครับว่า
ด้วยนะครับสู้กันต่อกับข้างฟ้า EP 13 ก่อนนะครับเข้มข้นแล้ว แล้วหนีก็ว่าอะไรนะครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากจริงๆนะครับ
ไม่ต้องเข้าไป
ช่องวันเนี่ย
ลุกขึ้นมาคาเมน อีกนิดเดียว ผู้ชมพิสุทธิ์จะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินแล้ว
โอ้โหก็ดูได้นะครับ
ลุกขึ้นมา
สุดปลายท้องฟ้าเธอว่าไกลแค่ไหน และความรักนี้ต้องเดินทางเท่าไร ต่อให้ต้องข้ามฟ้าฉันก็พร้อมจะไปหากว่าจะไม่จะได้พบเธอตรงนั้นให้ดาวนับล้านเป็นสะพานของเรา ให้ความรักนี้คอยนำทางหัวใจ เธอได้รักแท้และเชื่อฉันได้ไหมจับมือฉันไว้ เหนือฟ้ายังมี